เป็นลาบหมูจ้ะ สวัสดีจ้ะ มื้อนี้สิพามากินลาบหมูเลยจ้ะ นะเอาหมูลงไปลวน ก็สิเฮ็ดง่ายๆนี่แหละเด้อจ้ะลาบหมูของข่อย เอาหมูล้วนกันเด้อจ้ะ ตรงตรงนี้ก่อนเปิดน้ำมันตรงนี้ก่อน จะทอด พริก ทอดพริกจ้ะ ไปสองเตา ทำพริกทอดด้วย แต่ว่าทอดก็คือบ่ได้ให้เบิ่งดอกจ้ะ ไปสิเฮ็ดลาบแบบง่ายๆเด้อจ้ะเด้อ ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยาก คนมา ข้าวคั่ว น้ำตาล ว่าประมาณ น้ำมะนาว ใส่น้ำหมู เข้าไปแล้วด้วยจ้ะ น้ำหมูเราก็ต้มแล้ว ตอนนี้ยังลาบบ่ได้ดอกเด้อจ้ะ เพราะว่า สิรอให้มันเย็นสักพักหนึ่ง จังสิมาทำการลาบจ้ะ ตอนแรกว่าสิบ่ได้ให้เบิ่งดอกจ้ะ เป็นน้ำมันเก่า ทอดพริกจ้ะ กินก็ลาบนี่แหละ อันนี้เป็นพริกจินดาได้ท่าน มันครบกะ เม็ดหนึ่งก็คือสิครบบ่เบิดดอก พริกทอดนี่มันถือน้ำมันมันสิเผ็ดอีหลีเด้อจ้ะ โอเคจ้ะ ผมจะตักออกละ โอ้กิน มาเย็นลงนิดหน่อย จะมาทำการลาบแล้วนะจ๊ะ ดูลาบนี่เจ้าข่อย บ่ได้ยุ่งยากเด้ หอมจ้ะ จะได้ไม่มีใบมะกรูดเนาะ หั่นฝอยใส่ มันจะอร่อย คนกิน เอ่อ เปรี้ยว จ้ะ น้ำปลา ประมาณนี้ ข้าวคั่ว ย่างไหลไปมืนลม หัวเข่าพอดี พริกป่นจ้ะ ทั้งสีครบ พริกทอด ทั้งสิกิน พริกป่น เข้าไปเหอะ แล้วก็ ข้าวคั่วจ้ะ ผงชูรสใส่ไปละ คอยลืม เดี๋ยวชิมดูก่อน ว่าใส่เข้าไปหรือยัง โอ้โหกินเปรี้ยวกินสม ออกเต็มที่ โอ้ น้ำปลาก่อนจักหน่อยสมแห้งหมด แก่ นะ อายุโนโมโตะ สลัดนงสลัดแหนมผักสลัดผักชีบ่มีหรอกจ้ะมี เท่าที่เห็นนี่แหละจ้ะ มีประมาณใดก็กินประมาณนั้น ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย ไปใส่จาน โอเคนะจ้าค่อยกินลาบค่อยสิกินประมาณนี้เลยจ้ะ ไม่ต้องอะไรนักหนา แค่นี้ก็อร่อยได้เลยจ้ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยจ้ะ ไปพอกันคลิปหน้าคือเก่านั่นแหละจ้าสวัสดีจ้ะ